ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะ สิพาไปตาม แนวทางของลาวพัฒนา ออกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ออกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจะไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากัน นะครับว่าแนวทางของ นะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีไผเข่าไผหลุดพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปชมไปพิจารณากันนะครับเนาะนะครับ พี่น้องครับไปติดตามอาจารย์ท่านแรกพี่น้องนะครับ อาจารย์ท่านแรกเพิ่นสิเป็นแนวใดพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกันเนาะนะครับว่าเพิ่นเข้าหรือเพิ่นหลุดพี่น้องนะครับ อาจารย์ท่านแรกพี่น้อง นะครับ อาจารย์ท่านแรกเด้อ นะครับ เชอ้อยพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างหกกับเจ็ดเข้าตัวลูดด้วยพี่น้องนะ นะครับ เข้าแต่ตัวลูดตัววิ่งนะจับคู่ลูดพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันหน้าเพิ่นแก้ไขให้แน่นอนวันศุกร์พี่น้อง บ่พลาด สำนักเกียรติอาจารย์เฮ็ดจังได๋ก็บ่พลาดพี่น้อง นะครับจังไดก็มาฝากพี่ต่อน้องให้ได้คือเก่าเขาคือเก่าพี่น้องนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้องต่อมาพี่น้อง พ่อใจดีกับอาการบ่ดีนะพี่น้องนะ อาการล่อแร่อะไร นะครับ อาการล่อแร่เลย นะครับ เมื่อเบิ่งท่านที่สองพี่น้อง นะครับ ท่านที่สองปูทองครับ นะครับปูทองก็ เข่าหกคือกันพี่น้องจับคู่บ่หอดกาย พี่น้องนะครับเนาะ จับคู่ไม่ถึง พ่อใจดีก็บอกอยู่อย่าประมาทพี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาขึ้นมาหลาย นะครับ ลาวพัฒนาขึ้นมาหลายพี่น้อง นะครับ ประทานโทษถ้าเสียงค่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องร่างกายพ่อใจดีบ่ดีนะ ไปโรงพยาบาลเพิ่งมาพี่น้องนะครับ จับคู่หกสองหกสามบ่มีหกสี่เลยพี่น้อง หกเจ็ดหกเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของ ปูทองได้พี่น้องนะเขาจะตัวลูดพี่น้อง ตัววิ่งนะครับ ต่อมาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต่อมาอีกสำนักหนึ่งพี่น้องนะ ปูมงคลพี่น้องนะครับปูมงคลนะครับ ปูมงคลกำลังห่าวแล้วพี่น้องนะครับช่วงนี้ นะครับ วิ่ง วันที่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปูมงคลวิ่งบนล่างศูนย์กับสามพี่น้อง จับคู่พี่น้องศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดพี่น้อง สามหนึ่งสามสองสามเจ็ดสามเก้าพี่น้องเข้ามา ตรงตรงล่างตรงตรงเลยพี่น้องสามหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับปูมงคลพี่น้องนะครับ เขาทั้งตัววิ่งเขาทั้งตัวรูดเลยพี่น้องนะครับ เข้าวิ่งเข้ารูดตรงๆเลยพี่น้องนะครับให้ติดตามให้พิจารณาเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ อันใดก็ได้ พิจารณาดีๆพี่น้อง นะครับ พี่น้องต่อไปพี่น้องมักกะจัดอาจารย์ใดก็จัดอาจารย์นั้นนะพี่น้อง บ่นี้ไปกันไปบ่นี้กันไปไกลไปได้พี่น้อง นะครับ ออกอาจารย์หนึ่งก็ต้องตามอาจารย์หนึ่งเลยพี่น้องเอาเจ็ดอาจารย์มาร่วมกัน ตัวใดตรงกันคัดแยกออกมา ตรงใดบ่ตรงกันคัดแยกไม่แค่เรื่องพี่น้อง นะครับ เป็นการเรียกบ่หลายตัว เป็นแนวทางบ่หลายอย่างนะครับ ให้พี่น้องแยกแยะพิจารณา นะครับ จังได้มันก็ต้องเข้าพี่น้องจังได้มันก็ต้องถือนะครับเนาะ นะครับ สามหนึ่งตรงตรงนะครับ สำหรับปูมงคล ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นนำเด้อพี่น้อง เวลาเพิ่นลงคลิปลงหยัง นะครับ ให้พี่น้องซอยดูแล ซอยพิจารณาเพิ่นนำ ให้กำลังใจเพิ่นนำนะครับน้ำพึ่งเรือเสือก็ต้องพึ่งป่าพี่น้องติดตามอีกหนึ่งอาจารย์พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่พี่น้องรอสักครู่เด้อแป๊บนึง ของปู่สอนพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ของปู่สอนพี่น้องนะครับ วันที่สิบเก้านะครับ เดือนสามทับหกแปด ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างหนึ่งกับสามมาทั้งหนึ่งทั้งสามพี่น้อง กอดข้อกันมา แต่ปู่สอนกับบ่ได้ปล่อยจับคู่เลยพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามหนึ่งสามหกสามเจ็ดสามเก้าพี่น้อง มาทั้งสามหนึ่งหนึ่งสามพี่น้อง นี่คือ ฝีมือเยี่ยมยอดของสูตร ของตำราพี่น้อง นะครับ สูตรเพิ่นเก่ง เฮาก็ต้องยอมรับ พี่น้อง สูตรเพิ่นกำลังปังเฮาก็ต้องยอมรับพี่น้อง เฮาอย่าไปฝืน ฝืนไปทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีความหมายหยังหรอกพี่น้องนะครับอย่าฝืนนะ มักอาจารย์ใดให้จับอาจารย์นั้นพี่น้อง นะครับ ให้ติดตามเพิ่นไว้ บ่เสียหายพี่น้องบ่มักก็บ่ซื้อ พี่น้อง แค่ติดตามเพิ่นไว้ผลงานเบิ่งผลงานของเพิ่นมันอยู่กับดุลพินิจของเฮาสิซื้อหรือบ่ซื้อแค่นั้น นะครับ เอา เอามาเบิ่งสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้องของปู สี่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาของวันพุธเพิ่นเข้าบนเข้าล่าง นะครับ เข้าศูนย์แปด กับ อย่างอีกอันหนึ่งอ่ะพี่น้อง นะครับ แนวทางของเพิ่นสุดยอดดีอยู่เด้ นะครับแนวทางของปูสี่หนึ่งนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง สุดท้ายและท้ายสุดของปูสี่หนึ่ง นะครับ วันที่สิบเก้าทับสามทับหกแปดลาวพัฒนาปูสี่หนึ่ง วิ่งบนล่างหนึ่งกับเจ็ดพี่น้อง นะครับหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องนะครับจับคู่หนึ่งหกพี่น้อง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเก้า นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของปูสี่หนึ่งงวดที่ผ่านมาปูที่หนึ่งกับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังงวดนี้ก็ยังบ่ผิดหวังอีกพี่น้อง มั่นใจ เชื่อใจปูสี่หนึ่งไปพี่น้อง แนวทางของเพิ่นสุดยอดอีหลีพี่น้อง นะครับ พ่อใจดีก็ดีใจมีความสุขพี่น้องยิ้มได้หัวได้ พ่อใจดีก็มีความสุขเลยพี่น้อง จังไดลงคลิปใหม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ